สวัสดีครับ วันนี้เบนจะพาทุกท่านไปชมบรรยากาศของการปล่อยเพลงโซโล่เดี่ยวของน้องลิซ่าลลิสามโนบาลนะครับ ศิลปินสายเลือดไทยที่ได้ไปโด่งดังในประเทศเกาหลีและระดับโลกเลยทีเดียวนะครับ บรรยากาศของการคอมเมนต์ของต่างชาติจะเป็นอย่างไรนะครับ มารับชมรับฟังกับช่องของเบนซ์ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับคอมเมนต์ที่หนึ่งครับ โอ้โห ฉันรู้ว่าเธอเป็นคนไทยอยู่แล้ว และแน่นอน คนไทยเก่งเสมอนะครับ ฉันมีลูกน้องเป็นคนไทยสองคน เขาดูโอเคมากๆเลยนะครับ ว้าว ฉันชอบในฉากที่มีปราสาท รู้เลยว่าเป็นปราสาทของคนไทย สวยงามมากๆลิซ่า เธอทำให้ฉันรู้ว่าคนไทยนั้นเก่ง สวยและฉลาด เพลงใหม่ของเธอนั้น บีทดูโอเคเลย ฟังแล้วสนุก เต้นตามได้สบายๆเลย ว้าว ในฉากบางฉาก นั้นมีต้นกระเพรา ต้นมะละกอด้วยฉันชอบบรรยากาศของไทย ฉันเคยไปเมืองไทยแล้ว โอ้โห ชุดของเธอแต่ละชุดนั้น จะมีราคาขึ้นมาอย่างแน่นอน ฉากบิดมอเตอร์ไซค์ของลิซ่านั้นเท่มากๆสวยงาม กราฟิกโอเคมากๆ ส่วนลิซ่านั้นก็เก่งเสมอ เธอเต้นได้ง่ายๆ ไม่ยาก สำหรับฉันและลูกๆของฉันนั้นกำลัง cover เพลงเธออยู่ ว้าว ชุดของเธอเป็นชุดไทยหรือเปล่ามีมงกุฎหรืออะไรสักอย่าง นั่นมันสวยมากๆเลย โอ้โห สุดยอดความสวยงาม ฉากสีทอง อาราม สวยงาม ลุคนี้ลุคไหน สำหรับลิซ่า เธอก็เท่มากๆเสมอ ฉันชอบคนไทย คนไทยดูน่ารัก สวยงาม ฉันมาจากกัมพูชา ปราสาทข้างหลังนั้นเหมือนปราสาทที่บ้านของฉัน วัฒนธรรมของไทยและกัมพูชานั้นคล้ายกัน ลิซ่าเธอมาจากบุรีรัมย์ บ้านของฉันอยู่บุรีรัมย์ ปราสาทนั้นก็มีมากมายในบุรีรัมย์ เป็นปราสาทท้องถิ่นที่สวยงามและศักดิ์สิทธิ์มากๆ ฉันชอบเธอ ลูกสาวของฉันเต้นเพลงเธออยู่นะ ว้าว สวยงามครับ ฉันเป็นคนเกาหลี ฉันรู้ว่าลิซ่าเป็นคนไทยมาตลอด ฉันติดตามสมาชิกของวง BLACKPINK และเธอก็ได้ทำสำเร็จในการโซโล่เดี่ยวแล้ว ฉันจะติดตามเธอเสมอ ลิซ่า ลิซ่าเป็นคนไทยใช่ไหมครับ ฉันมาจากอียิปต์ ฉันชอบเธอมากๆ ฉันมาจากเวียดนาม ลิซ่าสวยงาม ฉันชอบท่าเต้นมากๆ โอ้โห แต่ละฉากใน เอ็ม วี นั้นสุดยอด ฉันรู้ว่าเขาต้องตั้งใจทำงานมากแค่ไหน คงเหนื่อยนะสิลิซ่า ฉันจะติดตามเธอเสมอนะ ไม่ต้องห่วง โอ้โห จบไปแล้วครับ คอมเมนต์บางส่วนและคอมเมนต์ชาวต่างชาตินะครับ ที่ได้ผมได้หามาให้ท่านผู้ชมได้รับฟังกันนะครับ สุดยอดมากๆนะครับ น้องลิซ่าของเรานะครับ ประสบประสบผลสำเร็จเรื่อยๆเลยนะครับ เธอก็ยังมีรางวัลมากมายนะครับ ในการที่ขึ้นมาเป็นศิลปินระดับโลกอย่างนี้นะครับ สามารถที่จะชิงบัลลังก์ต่างๆในเวทีระดับต่างๆ นานาชาติได้อยู่เสมอนะครับ สวยงามนะครับ สุดยอดครับ นี่คือคนไทยนะครับ คนไทยแท้ๆนะครับ ดีใจมากๆเลยนะครับ ใครยังไม่ได้ชมก็ไปรับชมบทเพลงของลิซ่าได้นะครับ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ